สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยจ้ามาจากไหนนะ
พวกเรามาจากไหนครับ
ว่าปีสอง
Forever you part สองครับ
อ่าเป็นไง พร้อมกันมาก
กระชับกระชับ
ครับผมนั่นแหละ
นะคะ วันนี้มาร่วมงานกับ Sandell เป็นยังไงบ้าง
ครับ
โอ
ครับสนุกมากครับ
้
ก็
เป็นไงเป็นไง
สีสันมาก
คือครับปิดปาสุดๆชมพูส้ม
ขอบขอบคุณแบบพี่เจมส์ที่แบบชวนมาเป็นเกียรติมากๆครับผม
ครับ
อ่างั้นอยากให้ตัวแทนหน่อยอวยพรให้พี่เจมส์หน่อยสิ
อ่าเอาละ
ไอ้นะพี่เงินอยากบอกเหรอ
อ่ะ
พี่ก็อยากอวยพร
ได้พี่เงินลุย
ฮะ
พี่ก็อยากอวยพร
เอ่อจริงๆแล้วอยากอวยพรอะไรนะ
เออวัน
อ๋อจริงๆผมก็อยากจะอวยพรให้อ่าแบรนด์ Sandell นะครับเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จนะฮะแล้วมีคนชอบเยอะๆ
ขายดิบขายดี
แล้วก็ใช่ถูกต้องถูกต้องขายดีขายดีแล้วต้นหลิวบ้างไงนะ
ใช่ขายดี
ๆก็ขอให้แบบ ใช้กันทั่วประเทศเลยครับ
อ่า
อ่า
ไปทั่วโลกเลยครับ
อ่
อ่าพายพาย
แบบไป global
า
ว่าไง
เลย
แล้วก็อย่าแล้วก็อย่าลืมพวกเรานะครับ
พายว่าไง <laughs> ใช่ครับ
อะไร
ครับ
ผม
อ่ะอ่ะใครอยากพูดอะไรพูดเลย
ใช่อ่ะ
อ่าอ่า
อยากพูดอะไรใช่ไหม
พูดได้พูดเลย
พี่ส่งอะไรมาเลย
<laughs> อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
พอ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 
อ่าก็ขอให้ขายดิบขายดีนะครับผมยอดขายปังๆทั่วโลกแล้วกัน
อ่า
ครับ ครับ
อ่ะคุณเช่นประกาศมาแล้วยี่สิบห้านี้บวงสรวงแล้วจ้า
ใช่ครับ
ยังไงคะยังไงเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
สักที
ก
ตัวยังไงเหรอ
็ มากันเยอะๆแล้วกันนะครับเพราะว่า
คนที่ต้องเตรียมตัวตอนไม่ใช่เรา
<laughs> ใช่อาจจะเป็น
ทุกคนที่ต้องมา
ทุกๆคนอะไรอย่างนี้ใช่
เตรียมร่างกายมาให้พร้อม
อย่างนี้แปลว่า แปลว่าบวงแล้วมันจะแบบต่อไปมันก็จะเป็นถ่ายเลย
เอ่อ
หมายถึงว่าวันต่อไปมันก็ถ่ายเลยบวงยี่สิบห้ายี่สิบหกก็เปิดกล้องเลย
เออ
หรือเปล่ายังไง
อาจจะต้องเตรียมตัวแบบว่าเวิร์กช็อปอะไรก่อน
ใช่ต้องมีเวิร์กช็อป
เข้า character
ใช่
อ่าถ้าเวิร์กช็อปอะไรกันเราเราคิดว่าคู่เราเนี่ยต้อง work อะไรเพิ่มมาเริ่มจากพี่เงินกับโอ๊ตก่อน
มาพี่เงินมา
พูดเราอะไรนะครับ
ต้อง work อะไร
ต้อง
ต้อง
เพิ่มครับ
อยากต้องเวิร์กช็อปอะไรเพิ่มเติม
work อะไรเพิ่ม work work work
จริงๆแล้วผมว่า น่าจะเป็นเรื่องของ การเข้า character ในซีนต่างๆเพราะว่า อ่าเท่าที่ผ่านมาที่เราเล่นด้วยกันมันจะเป็นการเข้าซีนแบบ แป๊บเดียวเพราะฉะนั้นเราจะยังไม่เห็นมวลเคมีที่แบบว่าอ่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ซึ่งผมว่า ไม่น่ายากในการที่เราจะทำความเข้าใจ
ครับใช่ถูกครับถูกต้องครับ
ถูกไหม เออครับผม
โอ้ก็เหมือนกันครับแบบน่าจะเป็นในเรื่องของเข้า character แหละแล้วก็ไปอ่านนิยายให้ครบด้วยตอนนี้ครับเหลือไม่กี่ chapter แล้ว ครับผมเพราะว่าไม่ค่อยห่วงในเรื่องของแบบรู้สึกว่าสบายใจที่จะทำงานกับพี่เงินแล้วเพื่อนๆอยู่แล้วครับ
ใช่
พอรู้สึกว่าแบบสนิทกันพอสมควร อะไรครับก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ห่วงเรื่องนี้เท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวไป
อ่า
work ในเรื่องของ character ดีกว่า
ครับผมครับ
อ่าแล้วบิวว่าต้นหลิวอะค่ะ
เออสำหรับผมคิดว่าน่าเป็นซีนดราม่ามากกว่า เพราะว่าผมเคยเข้าเหมือนเข้าซีนกับหลิวมาแล้วเมื่อตั้งแต่องศาศูนย์นะครับถึงแม้ว่า Forever เราจะอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ก็ผมมั่นใจว่าจริงๆพวกซีนแบบปกติผมว่ามันโอเคอยู่แล้ว แต่อาจจะแค่เป็นซีนดราม่าที่เราอาจจะไม่เคยเข้าด้วยกันอาจจะยังไม่เคยเล่นเนี่ยครับก็ต้องฝึกทำการบ้านหนักๆในซีนนั้นครับผม
ของหลิวก็อาจจะเป็นเอ่อภูมิหลังตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้เขาให้มากขึ้นมากกว่าเดิม ประมาณนี้
อ่ามาถึงคู่พายกอล์ฟยังไงคะ
พายกอล์ฟของพวกเราก็มาตั้งแต่ part แรกแล้วใช่ไหม คือที่ผมกังวลแล้วกันก็มันจะเป็นเรื่องของพื้นหลังตัวละครที่เราอาจจะยังไม่ได้แน่นมากขนาดนั้น ก็เลยอาจจะต้องเวิร์กช็อปเรื่อง การเข้า character มากขึ้นครับผมส่วนเรียกเข้าเข้ากับกอล์ฟไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่
ว่าก็น้องกับไอก็ค่อนข้างสนิทก็ การเล่นด้วยกันก็ค่อนข้างจะรู้กันละแต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้รู้จักเดือนหนาวมากขึ้นอยากรู้พื้นหลังเอ่อ
ต้องไปอ่านกันมากขึ้น
ทำความรู้จักเดือนหนาวมากขึ้น
อ่า
ทุกคนเลยเพราะว่ามันต้องเจอกันบ้างเนาะในซีรีส์ ก็ศึกษาเรื่องอื่นด้วย
อ่างั้น งั้นให้ใครเป็นตัวแทนแบบชวนแฟนๆยี่สิบห้านี้ชวนแฟนๆมาบวงสรวงยี่สิบห้านี้หน่อย
อ่ามาตรงกลางได้เลย
โอเค ครับผมวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้นะครับ ก็เราจะมีนะครับบวงสรวงนะครับซีรีส์ Forever Part ที่ สอง นะครับ ก็อยากเจอดูทุกคนเลยนะครับ พวกเรามาครบ สิบ คนเลยนะครับ ผมเจอทั้ง part หนึ่งแล้วก็ part สองด้วยนะครับ ก็ หวังว่าจะเจอทุกคนนะครับ
ครับเจอกันยูเนียนมอลนะ
เจอกันนะครับผมตื่นเต้นมากครับ
เชิญครับ
ครับ
ครับ
สงกรานต์นี้เป็นไงคะ
ว้าว
ถามใครครับถาม
ถามใคร
ก็ถามทุกคนค่ะเป็นยังไงบ้าง
อ๋ออ่ะอะไรไล่จากอ่ะอะไรจากซ้ายมือ
โอ้ว่าพี่เงินน่าจะง่ายสุดครับตอนนี้อ่ะพี่เงินเป็นไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อยสงกรานต์
พี่เหรอ พี่อยู่บ้าน
สวดมนต์นอนเหรอ
ก็ใช้ชีวิตปกติครับเพราะว่าเราเคยเล่นน้ำมาแล้ว แล้วเรารู้สึกว่ามันเปียกมันหนาว ก็เลยปีนี้ก็เลยลองนอนอยู่บ้านดูครบ สามวันเลย ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีสบายดีครับ
หรือว่าเพราะไม่มีใครไลน์ชวนพี่เงินหรือเปล่า
เออจริงๆชวนนะฮะชวนแต่ว่าผม ผมก็เอ่อตอบบ้างไม่ตอบบ้างเพราะว่าบางทีก็ นอนบางทีก็ดู Netflix บ้างอะไรเงี้ยครับ
ไม่คือ คือพี่เงินเหมือนแบบเกษียณอายุแล้วครับ
ใช่
เขาจะ feel แบบ
จะเรียกว่า
คือเขาไม่ไม่อะไรเขาละทั้งโลกไปแล้วเขาแบบอยู่บ้านสวดมนต์อย่างเดียวเลย
ใช่
ใช่
อาจจะเป็นในส่วนของเรื่อง generation ที่ค่อนข้างห่างกัน
ใช่เขาจะเปลี่ยนไป
ยัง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 
ครับ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงห่างกูไม่เยอะ
เราอยากแกล้งพี่เงินกันอย่างนั้น
อ๋อเหรอโอเคโอเค
ครับ
แล้วไงเราโฟร์เหงาไหมคะคนเดียวคนเดียว
ก็ได้ ปีนี้ไม่เหงาครับเพราะว่าอยู่กับเพื่อนๆด้วยครับนี่อยู่ด้วยกันหมดเลยครับผม
ใช่
แต่ว่าเพื่อนก็ไม่ได้อยู่กับเรานะ
เพื่อนเขาก็ต้องไปเติบโตใช้ชีวิตด้วยสนุก
ไปเติบโต
ไปเจริญเติบโต
ไม่แล้วก็แยกตี้กันใช่แต่ก็แบบก็กลับมารวมตี้กันอะไรอย่างเงี้ย
แยกด้วยกัน แต่ว่าเราเราเราก็มาเจอกันครับ
ใช่
เราคิดว่าเพื่อนคนไหนอยู่กับเราบ้าง
เออก็ไปด้วยกันหมดไม่มีครับอยู่คนเดียว
ผมผมผม เอา
เราเล่นเราเล่นก็มีบีเวอร์ต้นหลิวอะไรเงี้ยครับอยู่ด้วยกันอยู่หมดเลยกอล์ฟก็อยู่ด้วย
เขาอยู่กับเราเหรอ
ครับแต่เขาเขาจะอยู่ด้วยกันด้วยเขาจะอยู่ด้วยกันเองมากกว่าแต่ส่วนมากเราก็จะแบบแซมแซมครับ
ยังอยู่หมดเลยอยู่หมดเลย
อ๋อ
ใช่โอ happy ครับสงกรานต์ปีนี้แบบได้เที่ยวแล้วก็ได้รู้แล้วว่า เริ่มแก่ขึ้นแล้วครับเหนื่อยง่ายเที่ยววันหนึ่งคือเหนื่อยแล้ว
โอ๊ตโอ๊ตจะพูดถึงเรื่องแก่มองมาทางซ้ายก่อนตรงนี้
พี่นึกว่าจะพูดว่าแบบเพื่อนแท้ไม่มีอยู่จริงเลย
เออแท้นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวชวนโอ๊ตไปทำอย่างอื่น
อ่
อ๋อ
อาจจะต้องไปนี่แหละครับสวดมนต์ข้ามปีกับพี่เงิน
า
เดี๋ยวสงกรานต์โอ๊ต
การ
สงกรานต์
ใจเย็น
สงกรานต์
สงกรานต์สงกรานต์
อ่ะ เออแล้วยังไงคะคู่บีเวอร์ต้นหลิว
อืม
ครับก็สนุกดีครับ
สนุก
ผมเห็นเขาแซบอยู่นะ
ตอบตอบไงดี
ผมเห็นใน เอส เหมือนกันครับว่ามันมีอะไรในกอไผ่
คุณก็แบบเข้าฟีดเหมือนกันนะคะในแรงในแรงน้ำตาลเดือดนะคะผมก็
พูดยังไงดีอ่ะหรือพูดสิ
อ๋อ
เราถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณนะ
อืม เราอยากรู้อะไร
ไม่ใช่คืออยากรู้อะไร
เอาไม่เราก็อยากรู้แบบสถานการณ์ที่มันแบบมีคนปล่อยแบบเหมือนคลิปที่เราได้เห็นอะไรเงี้ยภาพที่เห็นมันเป็นอย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่า
อ๋อที่หอมแก้มใช่ไหมก็ก็
เออไม่ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วพูดเลย
อ่ะก็ ก็เพื่อนก็เลยเออเล่นด้วยอะไรอย่างนี้
แต่
หรอ
ครับ
ก็ตกใจอยู่
อ่าใช่ใช่ตกใจ
แล้วเรามีเพื่อนกี่คนคะ
หนึ่งครับหนึ่ง
มีหมดทุกคนเลย
ก็นี่ไงกอล์ฟด้วยโอ๊ตอย่างเงี้ย
แล้วจากการคนอื่นเขาเป็นเพื่อนเราหมดเลยดีแล้วอย่างนี้ เราว่าว่าแล้วทำไมเราเลือกเพื่อนคนเดียวอ่ะ
<laughs> เหลียวใจเย็น
ไม่ใช่ก็แบบว่ามันอยู่ด้วยกันตอนนั้นไงก็เลยว่าเออจะกลับแล้วเลยก็เลยแบบ ก็หอมก็มันก็ปกติอะหอมแก้มเพื่อนกันอะยังเคยหอมโบ๊ทหอมทุกคนได้
บาย
โค้ชต้นหลิวเคยหอมแก้มไหมคะ
เลย
จริงๆก็ไม่รู้จะไม่เห็นได้เลยครับลาง
โอ้ อ่า
วางบอมแบบ
ๆน่ารักดีครับ
หรือว่าเราไม่ใช่เพื่อนสนิทเขา
เออหรือเปล่าหรือหรือเปล่าหรือเขาอาจจะสนิทกันเกิน หรือเปล่า
มันก็ไม่เห็นแปลกตรงไหน
โอเคยังไงคะเพื่อนสนิทเป็นยังไงคะ
ครับ
เพื่อนสนิทเป็นยังไงคะ
ก็แอบแอบเขินอยู่ <laughs> ว่าแต่มันเป็นจังหวะที่แบบว่าเรากำลังจะกลับกันแล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็เหมือนเขาก็จะขึ้นมากระซิบอะไรสักอย่างผมก็ว่าว่ายังไงอะไร แล้วก็
ว่าอะไรนะคะ
ว่ายังไงอะไรเงี้ยก็อืมเลยก็ก็สนุกสนุกขำๆดี
อันนี้มันมันตั้งใจหรือมันบังเอิญ
ผมไม่รู้ต้องถามเขา
ก็ตอนอ่าตอนเราตั้งใจแต่แบบมันก็มันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันก็แค่
หมายถึงตั้งเราตั้งใจ
get feel ไหม ใช่ตั้งใจก็
ไม่ไม่ต้นหลิวพี่เขาถามขนาดเนี้ยยอมรับเลย จริง
มอบมอบมอบ
คือมันมันมีหลักฐานหมดอะไรเงี้ย
มอบเลยมอบเลย
เอาก็ก็ตั้งใจจุ๊บแก้มของไง
อ่า
ถูกแล้วถูกแล้วแล้วมันทำไมมันมันก็เรื่องปกติ
มันน่ารัก
เออ
เออมันก็
มันเป็น
ก็ปกติอะ
น่ารักมันก็ไม่มี
อะไรที่น่า
น่ารักน่ารัก
อะไร
รัก
ทำไม moment นั้นมันทำไมมันแบบมันหมั่นเขี้ยวเขาหรอ
โอ้ตอนนั้นก็เริ่มแบบว่าอันนี้ละ
เออก็
อ่
มันจะว่า
เริ่มนิดนึงแล้วอะ
า
เอออะไรอย่างงี้ละ
ไรเงี้ยเออ
น่ารักขนาดไหนอะ
ฮะ
น่ารักขนาดไหน
ก็ขนาดแค่นี้แหละ ขนาดแค่นี้แหละ
เขาเรียกว่ามันมีไวฟ์ มันมีไวฟ์
ใช่มันก็เล่นเล่นหยอกๆเพื่อนกันมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
เออ
ใช่
มันน่ารักน่ารัก
สนุกมากเป็นสงกรานต์ที่ ผมรู้สึกว่าให้เลยคือสนุกแบบที่สุดตั้งแต่เล่นมาเพราะว่าแบบเราได้เจอเพื่อนๆเล่นกับเพื่อนๆเยอะมากเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
มาก
เรียกเรียกว่าสงกรานต์ดีที่สุดเลย
ดีที่สุดเลย
ปีหน้าดีกว่านี้แน่พี่
ใช่เรียกว่าแต่ปีหน้าเดี๋ยวว่ากัน <laughs> ว่ายัง
อ่ะถามเขาพายบ้างดีกว่า
เออ
เอออ่ะคู่นี้ยังไงก็ไม่แพ้เหมือนกัน
แหมโยนเลย ไม่ไผ่เขามีอะไรเราออกคอกันเฉย
ยังไงสิเรามันแบบ มันมันเดินมันแบบ ยังไง
ตามภาษาเพื่อนๆเล่นกันก็สาดน้ำ
ใช่เพราะว่าข้างในเสียงมันดัง
เสียงดังมากแล้วคือ ก็พอจะคุยกันก็บอกให้แบบคุยใกล้ๆแค่ แค่อยู่ใกล้หูเฉยๆไม่มีอะไร
ไม่แต่พี่สงสัย
แต่เสียงมันดังจริงๆเสียงมันดังจริง
พี่สงสัยเฉยๆว่าทำไมแบบเออแบบพายต้องจับไว้ตลอดเวลาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวของหาย
จะหาย
ไม่แต่ว่าคุณอยู่กับเพื่อนนะ
ไม่บางทีเขาแบบว่าไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยไม่บอก ก็เลยบอกว่าเอ้ยก็ไปไหนอ่ะก็ไปไหนอ่ะอะไร
หลงทาง
คนมันเยอะไงเดี๋ยวหาไม่เจอ
แล้วเราเราจับเขาไว้ยังไงอะคะเวลาจับ
ใช่ใช่
ก็
อ๋อ
ล็อกอย่างนี้เลยนี่
ล็อกไว้ล็อกไว้ ก็บอกหายใจไม่ออกบ่อยทุกที
เออแล้วเรายังไงเรายังไงเขาเป็นห่วงเหรอ
เขาก็น่าจะเป็นห่วงแหละแต่ก็เราก็ไม่ค่อยจะเราก็จะไม่ค่อยจะอยู่
ไม่อยู่จริง
มันก็ดื้อพอตัวอยู่
อ่า
ก็ไปกับต้นหลิวเลย
<laughs>
อ่ะแต่ไม่ถามไม่ได้วันนี้เขาปรับลุคว่าผมสีแดงคุณโนคุณคิดยังไงกับแฟชั่น
เออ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 ใช่ใช่ใช
เออว่าไง
ยังไงนะครับ
่
อ๋อ
ผมแดงของน้องก๊อฟคิดยังไงแฟชั่นเจ้าแม่แฟชั่นอย่างเรา
ว่าไง
โอ้ชอบมากครับคือแบบทำถูกต้องมาก
นี่ทำก็เพราะว่า
หกสี่ผมส่งหน้าหน้าส่งชุดชุดส่งผม
เออ
ผมส่งคน
คนส่งอะไรเอ่ย
คนส่งอะไร
คนส่งกบกลับบ้านไปได้เลยตอนนี้ เราเล่นเราเล่นน่ารักครับชอบมากก็ชอบ
พี่เงินเป็นยังไงเห็นน้องผมแดงแล้วรู้สึกยังไงเห็นก๊อฟผมแดงแล้วเป็นยังไง
เออ หิวเลย <laughs> อยากกินสายไหม
เอา
<laughs> เปล่าเปล่า
หวาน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 
น่ารักน่ารัก
วันวันนี้วันนี้เออ
คือตอนแรกมามันก็สีมันเด่นเนาะมันดึงดูดอ่ะเราก็ถามเขาว่าแบบอันนี้คือยอมเพราะชอบหรือว่ายอมเพราะอะไร
เออ
เขาบอกว่าทำงานมาก็เออน่ารักดีน่ารัก
วันวันนี้เรียกก็เป็นเยเย็นตาโฟ
อะไรนะ
ใจเย็นตาโฟจริง
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟน้ำใสเหรอ
เย็นตาโฟ
แล้วพายชอบไหมคะสีผมสี
น่ารัก
เออทายว่าหน้าตก
อ๋อ
น่ารักน่ารักน่ารัก
เออเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันผิดจุดอย่าตีผิดจุด
เออ อ่า
อ๋อโอเค
<laughs> แล้วน่ารักอย่างนี้เขาเราห่วงยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ย้อมกลับมานี่ใช่ไหม
ใช่
ให้รอตัว
ก็ <laughs>
อ๋อแล้วแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวนะข้างหลังมันแบบ
ทำไมมีใครกันซิบข้างหูด้วย
ข้างหลังมันป้อนข้อมูลเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แล้วต้องถ่ายไป
เออ
เออตอนนี้มีข้างหลังกระซิบมาถามว่า บีเวอร์ต้นหลิวอ่ะงอนกันเรื่องอะไรได้ข่าวว่าเพิ่งหายงอนกัน
อ๋อ โอ้ คือคือด้วยวันนั้นใช่ไหมครับวันที่
วันนั้นคือวันไหนพี่ต้องระบุไงพี่
วันที่ไป วันที่ไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยกันคือแบบวันนั้นเราก็เพิ่งมาจากอีกที่หนึ่งแล้วแบบเราก็สนุกกันมากอะไรเงี้ยครับแต่เราก็พอมาเจอกันปุ๊บใช่ไหมเราก็ เอาจริงผมมาจำไม่ได้เลยว่าว่าผมแบบทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีพี่มาเล่าให้ฟังว่าเออบิวเวอร์เขาเรียกอะไรเล่นแรงเนี่ยแบบว่ารุนรุนแรงกับน้องไปหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้ตัวเลยผมก็แบบจริงเหรออะไรแต่ว่าทักไปขอโทษเรียบร้อยแล้วผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาโกรธหรืออะไรแต่ว่าจริงๆคือมันเป็นเลเวลแบบเรากำลังสนุกมากกับกับเพื่อนเราอะไรเงี้ยแล้วพอพาพอกลับมาเจอกันที่ที่สงกรานต์อะไรเงี้ยแล้วก็ เพื่อนกันดีเหมือนแบบแล้วก็เผลอรุนแรงกับน้องไปเพราะเราเล่นเลเวลเดียวกับเพื่อนของเราไงแล้วพอมาเจอน้องก็อาจจะดูรุนแรงไปหน่อยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบขอโทษขอโพยไป
เพราะอะไรรุนแรง
แต่รอบนี้ก็คือเรามารู้ตัว ว่าเขางอนตอนไหน
คือมันรู้เพราะพี่เขาบอก คือวันนั้นผมลืมไปหมดเลยผมจำได้ว่าผมแบบพูดอะไรไปบ้าง <laughs> ก็เลยแบบว่า เออแบบพี่เขาก็มากระซิบว่าเออต้นหลิวงอนนะอะไรเงี้ย ผมก็แบบฮะผมไปทำอะไรแล้วเขาก็พูดพูดพูดมาผมก็อ๋อโอเค ก็เลยทักไปขอโทษแล้ว เรียบร้อยครับผมแต่ไม่รู้ว่าหายยังตอนนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้ว
ใช่แล้วก็เป็น
วันหลังเราต้องมีไปปรึกษาใครไหมคะพี่ปรึกษาพี่เงินไหมว่ารอบหน้าเราจะต้องเข้าสู่โหมดพ่อบ้านแบบเขาหรือเปล่า
ผมว่าปีหน้าอาจจะต้องไปกับพี่เงินนั่นแหละไปละทางโลก
ไป ไปนั่งสมาธิกับกู
สิ้นปีนี้ไง
เออจริงๆเพราะจริงผมผมเสียใจมากเหมือนกันที่แบบว่าเออแบบเราไม่รู้ตัวว่าเราทำอะไรเราด้วยแบบหลายๆอย่าง
อ่ะน้องโอ๊ตไอ้น้องโอ๊ตอยู่ในสถานการณ์ไหมลูก
โอนไม่อยู่ครับแต่ว่าพอได้ยินมาบ้าง ครับแต่ว่าแต่เขาก็ดีกันครับเขาโกรธกันได้ไม่นานหรอกเนาะ
อืม
ใช่คู่นี้กดได้ไม่นานหรอก
แต่ว่ามันเพราะ
แล้วได้สองคนนี้อยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า
สองคนนี้อยู่ข้างนอกไม่เกี่ยวกัน
จำไม่ได้
ไม่เกี่ยวก็คือเราจะไม่จะใช้ชีวิตอยู่กันแค่สองคนไม่ยุ่งกับใครเลยเหรอ
อยู่อาจจะอยู่แต่เราจะเราไม่ไม่เห็น
อาจจะคนละจังหวัดที่เราไม่อยู่
อ๋อ
อ่า
ประมาณ
เราอยู่ด้วยกันตลอด
อ่าอ่าคนคนงอนเป็นยังไงคะมารุน เขางอแล้วใช่ไหม
งอนแล้วงอนแล้วครับงอนแล้วก็ ก็เดี๋ยวก็ดีกัน <laughs> ก็ดีแล้วไงดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ดีกัน
ดีแล้วดีแล้วไงดีแล้วดีแล้ว
ดีแล
เดี๋
้ว
ดีแล้วดีแล้ว
ยวก็ด้วยนะ
อ๋อเดี๋ยวดีแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยดีกันหรือเปล่า
ก็พิมพ์มาว่าขอโทษอะไรอย่างงี้
มาอีกแล้วครับอีกแล้ว
อ๋อไม่ตั้งใจขอโทษจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าโอเคอ่างั้นให้พี่เงินละกัน
ก็
ฝากแฟนๆอีกรอบหนึ่งยี่สิบห้านี้
ครับ <coughs> ก็ ฝากแฟนๆทุกๆคนนะครับสำหรับวันที่สิบห้านี้พวกเราตั้งใจกันไปบวงสรวงมาก <laughs> ในวันนั้นหวังว่าทุกๆคนจะ
จะตั้งใจมากันด้วยนะครับผม
ตั้งใจมากันแล้วก็เดินทางมาให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ
ใช่ใช่ อ่า
ก็ได้เจอพวกเราแน่นอนครับสิบคนเพราะว่าเป็นวันบวงสรวงของเรานะ
ใช่
ใครที่คิดถึงก็มาได้ใช่ไหมคิดถึง
ครับและได้เจอ อะไรนะ
ใช่
ใครที่คิดถึงพวกเราก็มาได้เลย
ถูกต้องคิดถึงมากๆก็มาได้น้อยๆมาได้เอาเป็นว่าเจอกันวันที่ยี่สิบห้าครับนะครับผม
ใช่
ครับ
ที่ไหนนะ
อยู่ในมอครับ
อยู่เล่นมออยู่เล่นมอ
อยู่ในมอ
อ่า
ใช่
โอเคก็ฝากพวกเราด้วยนะครับอ่า Forever You Part สองนะครับแล้วก็ Part หนึ่งรวมกันจริงๆก็คือเราก็เป็นนักแสดงทีมเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละ
ใช่ก็เป็นเซตเดิมนี่แหละใช่แล้วก็เล่นด้วยกันครับ
ถูกต้องถูกต้องแต่แค่มันไปสู่ part สองแล้ว
ใช่
นะก็ฝากด้วยครับ
ครับ
ต่อด้วยนะครับ
ありがとう。